มีคนทักเรามาเยอะขนาดนี้ คิดว่าเราโดนแกล้งเยอะมาก
ก็ยังไงเดี๋ยวจะไปดูเฉลยตอนที่พี่เขาเฉลยนะเราจะถามทีละข้อเลยข้อนี้หนูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูทายถูกไหมแล้วทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเอ้ยที่คิดผ่านไปเป็นยังไง
แล้วก็การโดนขนาดนี้ก็ต้องส่งต่อให้น้องปีหน้านะคะ ปีตัวเองยังไม่รู้เลยค่ะว่าพี่รหัสเป็นใคร แต่ปีหน้านะคะ ถ้าน้องได้มาดูคลิปนี้ของพี่ก็เตรียมตัวไว้นะคะ พี่ จะมาไม้ไหนก็รอดูกันเลยจ้า โชคดีนะน้องปีหน้า เดี๋ยวปีตัวเองยังไม่รอด <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกาญจน์นะจ๊ะอีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ขึ้นม.4 มาใช่ไหม นอกจากเราจะต้องมานั่งเรียนอะไรเราก็ยังจะมีกิจกรรมแบบร่วมกับรุ่นพี่พสวทด้วยกันเอง ก็คือกิจกรรมพี่รหัสน้องรหัสนั่นเอง แล้วด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราไม่สามารถไปที่โรงเรียนได้ ไม่สามารถเจอกันที่โรงเรียนเจอกันที่โรงเรียน2วันอย่างเงี้ยแต่วันที่2จับสายรหัสว่าที่เราจะได้พี่รหัสเป็นคนไหน แล้วพี่รหัสจะได้น้องคนรหัสคือคนไหนนะ คือมันออนไลน์อ่ะทุกคน
แล้วเราจะหาข้อมูลยังไงเราจะแบบคือนึกภาพไม่ออกเลยว่าเฮ้ยพี่จะให้ข้อมูลเรายังไงเราจะได้พี่รหัสแบบยังไงอะไรเงี้ยเราจะหาข้อมูลจากไหนอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันคล้ายๆกับการสืบคดีคดีหนึ่งนะสิทโคนัน <laughs> สืบคดีคดีนึงคือแบบเราต้องรวบรวมหลักฐานหานู่นหานั่นหานี่ดูข้อเท็จจริงความเป็นไปได้เฮ้ยใช่ไหมอะไรยังไงแล้วแบบรวบรวมหลักฐานแล้วก็สืบหาคนร้ายตามหาพี่รหัสนั่นเองค่ะ <laughs> สืบหาคนร้าย
แบบว่าการรวบรวมเป็น pattern เลยนะ เป็นแบบรวมไฟล์เป็นไฟล์เดียวเลยแบบข้อมูลทั้งหมดอะแล้วไม่รู้ว่าอันไหนคือจริงอันไหนคือเท็จอะนี่วันนี้จะเฉลยพี่รหัสแล้วนะ คนที่ทักมาทั้งหมดอะมีทั้งหมด9คน
ขอไม่เอ่ยนามนะคะ อาจจะแทนสรรพนามพี่ๆทุกคนเป็นพี่ A พี่ B พี่ C D E F G H I J K ไปแล้วแต่ ทีนี้ได้คำใบ้มาได้มาหลากหลายมากได้มาจากหลายคนด้วยก็คือคำแรกที่กาญจน์จับได้ตอนที่ จับพี่รหัสได้คำได้พี่เขาเขียนให้ว่า
หน้าหนาว
ซึ่งแบบว่ามันสั้นมากมันสั้นจน ชื่อพี่หรือเปล่าแล้วก็คือเราฟังชื่อพี่ตอนที่พี่แนะนำตัวไม่ทันไว้เพราะมันเยอะแล้วก็เร็วมากแล้วก็เบาด้วยบางคนอะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหน้าหนาวเหรอใครอะแล้วเราก็ไม่ส่วนตัวก็คือไม่เคยเล่นพี่รหัสน้องรหัสแบบจริงจังมาก่อนเนี่ยแบบว่าเคยเล่นแต่เหมือนไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนม.ต้นแล้วก็แบบงงๆว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไง นู่นนั่นนี่คนอื่นคือได้แบบเป็นพารากราฟยาวๆบางคนเป็นเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยแล้วอันนี้มันมีประโยชน์ไหมมันช่วยอะไรเราได้บ้างคำนี้หรือว่าแบบพี่แค่อยากตั้งเฉยๆอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวรอเฉลยว่าแบบทำไมพี่ถึงเขียนหน้าหนาวมา
เป็นผู้หญิง
คือจะมีพี่คนหนึ่งของเราพี่คนหนึ่งของเราไม่ใช่พี่คนที่เราไว้ใจเชื่อใจได้ที่แบบว่ารู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถถามข้อมูลเขาได้เอาขอแทนสรรพนามให้พี่เขาเป็นพี่ X แล้วกันนะพี่ X <laughs> ขำคือพี่เอกเนี่ยไปว่าเป็นผู้หญิง
ชื่อจริงสามพยางค์
เฮ้ยอันเนี้ยเราไม่มั่นใจเลยเว้ยว่าแบบว่าหลังจากที่เราคิดไปคิดมาเนี่ยเราอะก็แบบว่าเฮ้ยแต่ว่าคนที่เราคิดไว้ทีแรกอะแบบมั่นใจมากนะแบบมั่นใจสุดๆไปเลยแบบโอ้พี่คนนี้แน่ๆฉันคิดไปแล้วว่าต้องเป็นพี่คนเนี้ย ก็ แต่ว่าชื่อเขาสี่พยางค์อะทุกคนแล้วเราได้คำใบ้ว่าสามพยางค์แล้วถามหลายๆคนอะหลายๆคนก็บอกว่าสามพยางค์ค่ะเอ๊ะอะไรมันจริงมันแน่กันแน่แล้วหลังจากที่เขาไปหลังจากที่กาญจน์เนี่ยไปถามหลายๆคนเนาะแต่พี่หลายๆคนว่าแบบเฮ้ยพี่รหัสหนูกี่พยางค์กันแน่คะอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกสามพยางค์ ก็พี่คนที่สี่พยางค์คนนั้นที่คิดไว้อ่ะขอแทนว่าเป็นพี่เอแล้วกันนะพี่เอก็ทักมาเลยว่าน้อง พี่เนี่ย พี่รหัสน้องอ่ะสี่พยางค์ใครไม่รู้อ่ะ อะไรกันแน่เริ่มสับสนวุ่นวาย
คณะสีมากกว่าสองพยางค์
อุ๊ยอันนี้ยากมากนี่แทบไม่ได้รู้อะไรเลยเพราะว่า ในห้องพี่เขาอ่ะ เหมือนแบบว่าคณะสีที่เป็นผู้หญิงอะนะที่มากกว่าสองพยางค์เนี่ยเกือบทุกคนเลยมีแค่คนเดียวก็คือพี่เอ็กซ์ที่เราคุยด้วยแค่นั้นอะแบบ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยทีนี้คำใบ้ต่อไป
ไม่ได้ใส่แว่นตลอดเวลา
ก็คือใส่เวลาเรียนเราก็แบบพยายามไปหาดูรูปใน IG พี่เขารูปใน Facebook ว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไงแบบใส่แว่นในหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างปรากฏว่าพี่ๆเขาไม่ค่อยลงรูปกันเลยค่ะลงรูปน้อยมากบางคนก็คือไม่ลงเลยก็แบบ แต่ว่าคนที่ลงก็คนที่คิดไว้ทีแรกก็ไม่ใส่แว่นแล้วคนที่คิดไว้ปัจจุบัน ก็ไม่ใส่แว่นแต่แบบลองถามลองสืบลองถามไปดูพี่แกก็ใส่แว่นแบบตอนเวลาเรียนอะไรอย่างนี้อยู่นะหรือแบบรูปในเพจโรงเรียนอย่างเงี้ยของพสวทอ่ะเขาก็เห็นพี่แกใส่แว่นตอนแรกคิดว่าพี่สามคนแรกที่ทักมา นอกจากจะมีพี่เอใช่ไหมแล้วก็มีพี่อีกสองคนตอนแรกอะเกือบหลงเชื่อพี่หนึ่งในสองคนที่เหลือแล้วนะแต่ แบบว่าลองถามดูว่าทรงผมเป็นยังไงไอ้น่ะพี่เอ็กซ์ก็บอกว่าเฮ้ย
มันแสกกลาง
แต่กลางเงี้ยนะวะแต่กลางปึ๊บเงี้ยซึ่งหนึ่งในสองคนเนี้ยที่ตอนแรกคิดว่าใช่เพราะว่าที่คิดว่าใช่คือถามแบบถามเหมือนเป็นพี่รหัสเรามากอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าใช่อ้าว แต่พี่เขาไว้หน้าม้าอ่ะไม่ใช่ละตัดไปเลยตัดไป
ชื่อเล่นหนึ่งพยางค์ บางคนเรียกสองพยางค์
พี่เอเนี่ยที่คิดไว้ทีแรกอะที่มั่นใจมาก มันแบบก็ชื่อหนึ่งพยางค์ยังไงก็หนึ่งพยางค์ก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบมันจะเรียกสองพยางค์ได้ยังไงแต่พี่คนที่คิดถึงตอนปัจจุบันเนี่ยขอแทนให้เป็นพี่บีนะพี่บีเนี่ยเฮ้ยหนึ่งพยางค์ก็ได้สองพยางค์ก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่า สองพยางค์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เลยแบบลองไปหาข้อมูลดูบางคนก็เรียกสองพยางค์จริงๆ
ตาสองข้าง มีจมูก มีปาก
<laughs> ทุกคนก็มีอันนี้ตัดไปเลยค่ะ
สูงมากกว่า160แต่สูงน้อยกว่า175
เราก็แบบเฮ้ยพี่คนแรกที่เราคิดไว้อ่ะพี่เอเนี่ยเขาไม่น่าถึง160นะ แต่พี่บีเนี่ยเฮ้ยมีความเป็นไปได้อ่ะ
ใส่รีดัดฟัน
ประมาณนี้ ซึ่งพี่ A กับพี่ B ก็ดัดฟัน ก็มีความเป็นไปได้อีก
ไม่กินหมูไม่กินเนื้อ
อันนี้เริ่มงง มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องใส่รีดัดฟันมั้งแบบว่า ไม่กินแบบว่าติดฟันอะไรอย่างนี้นั่นนี่
เล่นกีตาร์
อันนี้เราก็ไปหลอกถามพี่ A แล้วก็พี่ B นะ แล้วก็ปรากฏว่าพี่ A บอกว่าเล่น แต่กว่าจะบอกใช่กว่าจะบอก ส่วนพี่ B บอกไม่เล่น แต่ว่าไปถามเพื่อนพี่เขาคนอื่นอ่ะหนึ่งในพี่ที่ทักมาเนี่ย ทั้งใน1 ใน 9เนี่ย พี่เขาก็บอกว่า พี่ B เนี่ยก็เล่นกีตาร์ ก็คือแต่ว่าไม่ได้บอกว่าพี่ A เล่น ก็แบบเริ่มงงแล้วว่าใครพูดความจริงใครพูดแบบไม่จริงกันแน่ โอ้โหเสียงเครื่องบินบินบ่อยมากนะคะทุกคน
เกิดวันพฤหัสบดี
เกิดวันพฤหัสบดีเราก็ไปถาม คือถ้าจะถามวันเกิดพี่เอคือเราถามแบบพี่เอเยอะมากแล้วอะเราก็กลัวพี่เอไม่บอกความจริงเราก็เลยไป search หาเองใน Facebook แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นวันพฤหัสจริงๆตอนแรกอะตอนที่ถึงข้อเนี้ย
คือเทพคณิตศาสตร์
พี่รหัสเนี่ยส่งโจทย์คณิตศาสตร์มาให้ทำเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
สามเหลี่ยม x y z รูปหนึ่ง x y เท่ากับ 20 หน่วย และ x z เท่ากับ 30 หน่วย จากจุด x ลากเส้นแบ่งครึ่งมุม y z เอ้ย y x z ไปตัดด้าน y z ที่จุด A ลากเส้นจากจุด A ไปตัดด้าน x z ที่จุด B โดยที่เส้นตรง AB ขนานเส้นตรง x y จากจุด B ลากเส้นแบ่งครึ่งมุม A B Z ไปตัดด้าน y z ที่จุด C ถ้า ay ลบ c z เท่ากับ1ส่วน2หน่วยจงหา y z
คุณพระใช่โอ้ my god มากๆแล้วยังไม่จบแค่นั้น
เนี่ยคำตอบเป็นจำนวนเต็ม แล้วคำตอบเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษในชื่อเล่น ตัวอักษรภาษาอังกฤษในชื่อเล่น ประมาณเอาปัดขึ้นให้เป็นจำนวนเต็ม ก็คือถ้าเราอะหาคำตอบได้แล้วให้บวกไป 0.5 แล้วก็นับตัวอักษรเอา
แล้วคำตอบที่ได้แบบว่าจากที่คิดเองแล้วก็เพื่อนช่วยคิดเนี่ยได้13ซึ่งไม่รู้ว่าไม่มั่นใจว่าถูกไหมเฮ้ยหรือว่าเป็นชื่อใน IG อย่างนั้นหรอ ซึ่งก็ไปดูแต่ละคน ก็ดูไม่มีความเป็นไปได้แล้วก็แบบช่วยกันคิดกับเพื่อนเฮ้ยหรือว่าเป็นตัวอักษรที่13 A B C D E F G H I J K M M เป็นตัวที่13ใช่ M เป็นตัวที่13เอ๊ะหรือไม่ใช่นะซึ่งพี่ B เนี่ย อักษรขึ้นต้นชื่อเล่นก็คือตัว M เป็นไปได้ไหมอะทุกคนแล้วคือ ตอนแรกคือมั่นใจมากเลยนะว่าเป็นพี่ A หลังจากรู้ว่าชื่อเล่นอย่างนี้ปุ๊บ เลยความคิด เป็นพี่ B แน่เลยอะคิดว่าเป็นพี่ B อะ
แล้วเราอ่ะก็ไปไล่ถามเพื่อนในห้องทุกคนคือเราขยันมากเลยเนาะไล่ถามเพื่อนในห้องทุกคนเลยว่าเฮ้ยเนี่ยพี่เอกับพี่บีได้ทักมาไหมแล้วปรากฏว่าพี่เอไม่ได้ทักใครไปเลยไอเราก็แปลกใจว่าแต่พี่เอดูไม่ตรงกับเราแล้วนี่นาแล้วทำไมพี่เอไม่ทักไปหาใครเลยไม่ทักไปหาน้องรหัสตัวเองเหรออะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่บีอ่ะทักไปแต่เพื่อนคนที่ถูกทักเนี่ยคิดว่าพี่บีน่าจะหล่อแล้วก็เป็นพี่รหัสเขาด้วย
หลังจากที่ตกลงกันเมื่อวานว่าจะเฉลยในซูมนะคะเรา นอกจากจะเล่นสายรหัสออนไลน์แล้วเรายังเฉลยออนไลน์อีกนะคะหลังจากที่ตกลงว่าจะเฉลยในซูมเนี่ย ก็มีพี่ซีอ่ะขอแทนสรรพนามว่าพี่ซีทักมาอีกคน
แล้วก็แบบเขาหลอกถามอะไรไปอ่ะก็คือข้อมูลตรงทุกอย่างเหมือนรู้ว่าพี่รหัสเรามีข้อมูลอะไรอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบอะไรกันวะเนี่ยแบบงงมาก แล้วก็คือเราก็เคยทำ story ไปเนาะแบบว่าพี่รหัสที่น่ารักของหนูใครคือคนที่น่ารักคนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ tag ไป3คน3คนก็จะมีพี่ A แล้วก็มีพี่2คนแรกที่สงสัยตอนแรกไปตอนนี้ตัดออกไปแล้วเนี่ยคนนึงไว้หน้าม้าซึ่งตัดออกไปแล้วอีกคนนึงเป็นพี่ A อีกคนเนี่ยเป็นตัวกลางที่เป็นตัวกลางเป็นคนที่คอยเขาเรียกว่าไง คอยเอาโจทย์คอยเอาคำใบ้มาให้ซึ่งไม่รู้ว่าคำใบ้นั้นเป็นจริงหรือเท็จเลยแล้วเราก็แบบพยายามหลอกถามพี่เอกับพี่บีเนาะ
แต่พี่บีเนี่ยเหมือนจะปฏิเสธตลอดเลยแบบเล่นเครื่องดนตรีไม่เป็นพี่ไม่ได้เป็นพี่รหัสน้องซึ่งพี่คนอื่นอ่ะเขาไม่ปฏิเสธกันอ่ะเขาไม่ปฏิเสธเขาพยายามจะเลี่ยงคำตอบอ้อมๆอ่ะให้ดูว่าแบบว่าไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่บีก็คือปฏิเสธเลยพี่ไม่ใช่พี่รหัสน้องแล้วมันดูแบบ มันดูใช่ไปหมดอะค่ะทุกคนใช่แล้วพี่เขาก็เกิดวันที่เราจะเฉลยสารกันด้วยซึ่งเป็นวันที่8 กรกฎาคม ซึ่งเราก็ถามไปตรงๆเลยนะแล้วพี่เขาก็บอกตรงๆ
ไปหาข้อมูลมาไปถามพี่ X เนี่ยว่าแบบพี่รหัสเนี่ยพี่รหัสหนูเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรตอนผมมาขึ้นมัธยมก่อนที่จะมาที่สุรนารีเนี่ยพี่ X เนี่ยก็บอกว่า
มาจากอนุบาล
ซึ่งพี่ A เนี่ยมาจากโรงเรียนวัดสระแก้วพี่ B เนี่ย มาจากอนุบาลจริงๆ
ซึ่งเราก็แบบว่าไม่แน่ใจแล้วแบบเอ๊ะหรือจะเป็นพี่บีจริงๆทุกอย่างก็ดูตรงกับพี่บีเลยอะแล้วพี่บีก็ดูมีพิรุธดูปฏิเสธไปหมดอะแล้ววันสุดท้ายเนี่ยที่พี่ซีเนี่ยมาหลอกมาปั่นแน่เลยอะแบบมันดูไม่มีความตรงอะอย่างตอนที่เราถามไปว่าใครเล่นกีตาร์บ้างเนี่ยที่คนที่เคยบอกเรามาก็ไม่มีชื่อพี่ซีอยู่ในนั้นเลยนะพี่ซีก็แบบปั่นเก่งมากแบบบอกข้อมูลทุกอย่างแบบว่าเนี่ยพี่เล่นเก่งมากเนี่ยเล่นกีตาร์เก่งมากอะไรนู่นนั่นนี่
อ๋อแล้วอีกคำใบ้หนึ่งที่คิดว่า น่าจะเป็น special ที่สุดในของทั้งหมดแล้ว exclusive เลยก็ว่าได้ก็คือคำใบ้ว่าพี่รหัส
ขาว
แล้วเราก็เปรียบเทียบขาวกับพี่ X ซึ่งพี่ X เนี่ยก็ขาวแล้วนะแล้วคนที่ขาวกว่าพี่ X เนี่ยมีใครบ้างในห้องอย่างเงี้ยเราก็ไปไล่ดูรูปภาพในเพจโรงเรียนของกสทเฮ้ยต้องเป็นพี่บีแน่คิดว่าพี่บีไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้วเราก็พยายามถามแบบถามพี่ A พี่ B พี่ C หรือพี่บางคนอื่นๆนะเนาะว่า
เฮ้ยทำไมถึงเขียนคำใบ้ว่าหน้าหนาว
หลายคนก็ตอบต่างกันว่าเรามักจะเขียนในสิ่งที่เราไม่มีแล้วก็ชอบหน้าหนาวหน้าหนาวจุกๆอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะทุกคน แบบตอนแรกคือมั่นใจมาก หลักฐานมั่นใจแบบรีดได้อย่างดีเลยโอ้ใช่แน่นอนไปไปมามาเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วแล้วมันเป็นออนไลน์เราไม่แบบเราไม่เจอตัวจริงหารูปก็ไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแบบใครเป็นใครกันแน่เจอกันแค่วันเดียวเจอกันแค่วันเดียว
ทีนี้เขาก็มาโหวตกันใช่ไหมตอนแรกก็โหวตว่าจะเฉลยพี่รหัสเนี่ยวันพฤหัสที่8หรือว่าวันศุกร์ที่9ก็คืออยากรีบเฉลยแล้วนะคะบทลงโทษเอาอะไรบ้างพี่เขาก็ให้เราเสนอไปเนาะทุกคนก็ต่างเสนอนู่นนั่นนี่
กลุ่มซิปที่ไม่ใช่ลูกแต่เป็นน้อง
ทำโทษอะไรดี
ในที่ให้เลือกเนาะมันก็จะมี1กินน้ำมะเขือเทศดอยคำ2เต้นเนโนะหน้าเสาธง <laughs> เขียนหน้าเป็นชื่อเล่นพี่รหัสหรือน้องรหัสหน้าทุกคน4เขียนอวยพรพี่รหัสน้องรหัส1หน้ากระดาษ A4 1หน้ากระดาษ A4 นะคะเขียนอวยพร4ทำแอคโยทำท่าน่ารักอ่อนๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย6ละ6ละบีบแป้งใส่มือเยอะๆและทาหน้า แล้วอันสุดท้ายก็คือไม่มีลงโทษอ๋อมีอีกอันหนึ่งด้วยนะที่เพื่อนในห้องเราเสนอมาก็คือกระโดดร่มถอดจระเข้ อันที่พี่เขาเขียนมาเพิ่มอ่ะอันที่พี่เขาแบบว่า เลือกมาให้ทีแรกบทลงโทษของพี่เขาทีแรกก็คือบีบแป้งใส่มือ เยอะๆและทาหน้า นอกนั้นนะเป็นของห้องเราคิดเองหมดเลย
ซึ่งแบบเหมือนเรามั่นใจมากว่าห้องเราจะตอบถูกอะไรอย่างนี้
<laughs> ใครจะโดนกันแน่นะ และผลโหวตก็สรุปปิดโหวตไว้ที่บีบแป้งใส่มือเยอะๆและทาหน้านี่คือบทลงโทษของเรา
ถามว่าเราเลือกอะไรให้ทายมาในคอมเมนต์ ว่าเราเลือกอะไร อาจจะเฉลยท้ายคลิปก็ได้ว่าเอ้ยเราเลือกอะไรคอมเมนต์มาก่อน
ประมาณนี้แล้วก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนเฉลยพี่รหัสไอ้คนที่เราคิดไว้ไหมก็คือพี่บีสรุปเราคิดว่าเป็นพี่บีนะอ๋อแล้วพี่บีก็ชอบปฏิเสธนะพี่บีไม่เก่งคณิตพี่บีไม่เก่งไม่เก่งโน่นไม่เก่งนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แกได้เหรียญทองโอลิมปิกคณิตเด็ก ตอนม.ต้นตอนประถมอะพี่แกเก่งมากเลยนะแต่พี่แกปฏิเสธอะปฏิเสธเราแทบทุกเรื่องอะมันพยายามให้เราแบบรู้ว่านี่ไม่ใช่ความจริงอะไรประมาณนั้นอะแบบให้คิดว่าพี่ไม่ใช่พี่รหัสน้องนะแล้วพี่แกแบบให้คนมาทักเราหรือเปล่าหรือคนอื่นมาทักเราก็ไม่รู้ว่ามาแกล้งเราเพิ่มแล้วพี่แกก็ไปแกล้งคนอื่นเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเราหรือพี่แกพูดความจริงแล้วว่า เมื่อวานก่อนวันเฉลยอ่ะ ก็คือมีพี่ซีทักมาหาเราใช่ไหมแล้วบอกว่าเนี่ยพี่เป็นพี่รหัสจริงๆนะ น้องถ้าน้องไม่ตอบพี่น้องจะเสียใจซึ่งแบบมันดูไม่มีอะไรตรงเลยอะทุกคนเขามาหลอกแน่ๆเขาไม่เชื่อเขาจะตอบพี่บียังไงก็จะตอบพี่บีเราต้องมั่นใจในคำตอบของเรานะคะส่วนพี่บีเนี่ยก็ทักไปหาคนอื่น ทักไปหาเพื่อนในห้องเราคนอื่น แล้วเพื่อนในห้องเราก็แบบดันไปบอกว่าคิดว่าเป็นพี่รหัสเราพี่เป็นพี่รหัสเราไม่ใช่หรออะไรเงี้ยพี่เป็นพี่รหัสกลางไม่ใช่หรอ แล้วเขารู้หมดก็ไม่รู้นะแล้วพี่บีหรือว่าพี่เขาพูดความจริงก็ไม่รู้ ไม่ใช่หรอกเราต้องมั่นใจสิว่าเป็นพี่บีเหมือนตีกันอยู่เลยสองฝั่งแบบ แล้วพี่บีก็คือทำเนียนหรือว่าพูดความจริงก็ไม่รู้นะแบบแกมาบอกว่าพี่อะทักไปหาน้องรหัสพี่แล้วเมื่อกี้น้องรหัสพี่ไม่เชื่อ อะไรนู่นนั่นนี่ให้หลงกลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เป็นไงเป็นการที่จะตอบพี่บี การจะตอบพี่บีทุกคน การจะโดนปะแป้งไม่ใช่ปะแป้งโดนแป้งเข้าหน้าไหม จุ๊บตายค่ะ บ๊ายบายเราเจอกันตอนเฉลยพี่รหัส เดี๋ยวจะเตรียมตัวให้พร้อมรอดูชุดได้เลย